สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอัดวิดีโอ ข้างนอกกำลังจะกลับบ้านค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เข้ามาทำงานนะคะ เข้ามาเคลียร์งาน แล้วก็มีเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะ จะนำมาเล่ามาพูดมาคุยให้กับเพื่อนๆฟังกัน ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เธอจะมีอาการแบบ เวลาที่เห็นผู้ชายบางคน ที่ ทำ7อย่างที่ทิพย์จะบอกเนี้ย ที่ทิพย์จะเล่าเพื่อนฟังเนี่ยว่า7อย่างเนี้ย เวลาที่คุณผู้ชายทำนะคะบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเผลอ หรือว่าอาจจะเป็น บุคลิกประจำตัว หรือว่าเพื่อนๆทำอยู่แล้วแบบเนี้ยทำประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่ผู้หญิงเห็นนะคะ เวลาที่สาวๆเขาเห็นน่ะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ ทำให้เธอรู้สึก ละลายอ่ะใจละลาย เวลาที่เห็นคุณทำ7อย่างนี้ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่คุณผู้ชายเข้ามาหาผู้หญิงใช่ไหมเข้ามาพูดคุยอะค่ะ คุณจะยิ้มตลอดสบตาตลอด มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เขาดูแบบสนใจเราดีจัง เธอจะรู้สึกแบบ โอ๊ยละลายอะกับพฤติกรรมแบบนี้ของคุณยิ้มเก่งยิ้มง่าย อัธยาศัยดีนะคะ 2ค่ะ คุณผู้ชายเป็นคนที่มีอารมณ์ดี เป็นคนที่หัวเราะง่าย ไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงเองหรือว่ากับทุกๆคนนะคะ คุณเป็นคนที่หัวเราะเวลาที่คุณหัวเราะบางทีผู้หญิงจะรู้สึกว่าโอ๊ยละลาย 3ค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายเขิน บางครั้งนะคะ ผู้หญิงเนี่ยอาจจะพูดอะไร อาจจะชมคุณหรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบเขิน คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่ผู้ชายเขินน่ะ ผู้หญิงอ่ะชอบนะ เธอจะรู้สึกว่าอุ๊ยน่ารักอ่ะ ข้อ4ค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายเล่นกับเด็กตัวเล็กๆค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายหยอกล้อเด็กตัวเล็กๆ มันดูน่ารักค่ะ ผู้หญิงจะรู้สึกโอ๊ยละลายผู้ชายที่อบอุ่นจัง ข้อ5ค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายเล่นกับสัตว์เลี้ยง คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่ผู้หญิงถ้าเธอเห็นแล้วอ่ะ เธอจะรู้สึกว่าโอ๊ยละลายอ่ะ ดูน่ารัก เป็นผู้ชายที่แบบ โอ๊ยดูแบบแพ้เลย ข้อ6ค่ะ เวลาที่คุณสุภาพ กับทุกคน เวลาที่คุณทำตัวสุภาพกับคนที่คุณเข้าไปพูดคุย อย่างเช่น อาจจะเป็นเวลาที่ไปทานข้าวนะคะ คุณจะดูสุภาพกับพนักงานในร้าน ผู้หญิงเธอจะสังเกตนะคะ แล้วเธอจะรู้สึกว่า โอ๊ย แบบนี้แหละละลาย เขาดูสุภาพดีจังนะคะ และ 7 ข้อสุดท้ายค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาค่ะ แล้วเหงื่อมันเต็มตัวใช่ไหม ผู้หญิงเธอรู้สึกว่าโอ๊ยเห็นรูปร่างนิดนึง เธอจะรู้สึกโอ๊ยละลายเนาะ ยิ่งถ้าบางคนบางทีเผลอค่ะ เปิดเสื้อขึ้นมา <laughs> จริงๆนะคะ เปิดเสื้อขึ้นมาแล้วเห็นแบบเอ้ยหน้าท้องอะซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงเห็นแล้วปั๊บโอ๊ยละลายค่ะ อันนี้จริงๆนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนจะรู้สึก ชอบผู้ชายที่ออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬานะคะ แล้วก็มันจะแบบเห็นรูปร่างทรวดทรงไงคะ มันจะดูแบบเซ็กซี่ ดูแบบโอ๊ยละลายค่ะ บอกเลยละลายนะคะ ก็ผ่านไปสำหรับ 7 ข้อ 7 อาการของคุณผู้ชายนะคะ ที่เวลาคุณทำแล้วอ่ะ ผู้หญิงเขาเห็นเนี่ย เขาจะรู้สึกแบบละลายเลยอ่ะ ละลายทันทีเลยนะคะ ก็หวังว่าหัวข้อที่ทิพย์จะมาพูดคุยในวันนี้เนาะ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะก่อนจากกันในวันนี้เนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสนะคะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย